เปิดบ้านเดี่ยวของจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ร่มรื่นกว้างขวาง มีสวนพักผ่อนนั่งเล่น เป็นที่หลายคนต่างทราบกันดีว่า จั๊กจั่น อคัมย์สิริ เป็นนางเอกและนักแสดงที่เข้าวงการมาเป็นเวลานาน และกำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันในเดือนพฤษภาคม 2564 ที่จะถึงนี้ เรียกได้ว่าเป็นความสุขอีกขั้นของชีวิต ที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานและสร้างครอบครัวไปด้วยกันกับคนรัก สำหรับจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เธอเข้าวงการมาเป็นเวลานาน มีทั้งผลงานละคร ซิทคอม และภาพยนตร์ เคยเซ็นสัญญากับทางช่อง 7 และปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ โดยเธอนั้นเป็นคนที่รักน้องหมา และน้องแมวเหมือนลูกของตนเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เธออาศัยอยู่ในคอนโด ทำให้เลี้ยงได้แค่แมวอย่างเดียว ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเดี่ยวก็อุปการะน้องหมามาเพิ่ม ไม่ว่าจะน้องหมาหรือน้องแมว ก็คิดว่าเขาเป็นคนในครอบครัว ใส่ใจดูแลอย่างดี ปัจจุบันบ้านเดี่ยวของจั๊กจั่น เรียกได้ว่ามีพื้นที่กว้างขวาง ให้ลูกๆของเธอได้วิ่งเล่น และนอนพักผ่อนท่ามกลางสวนสีเขียว มีลมพัดผ่านเย็นสบาย และได้ทำกิจกรรมออกกำลังกายด้วยกันกับจั๊กจั่น นอกจากนี้ยังมีมุมเล็กไว้สำหรับสะสมของเล่น แต่ก็ยังเป็นมุมพักผ่อนของน้องแมวอยู่ดี ภายในบ้านมักจะเป็นการตกแต่งในโทนสีเรียบง่าย และมีของเล่นของแมวไว้ตามห้อง ส่วนบริเวณบ้านก็มีพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน เอาไว้วิ่งออกกำลังกายกับน้องหมา พร้อมกับปั่นจักรยานเล่นในช่วงวันว่าง เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เธอและน้องหมาชอบพากันออกมาเดินเล่น